ไทยอเมริกันของผมนี่เป็นลูกครึ่งไทยกับลาว ลาวแต่นะครับนามสกุลนอสวรรค์นี่เป็นนามสกุลประเทศลาวนะครับไม่ใช่นามสกุลประเทศไทย ยกเว้นเมียผมมีหลานผู้ชายนะแต่ นอสวรรค์กำลังจะสูญพันธุ์ไปจากเมืองไทยแล้วเพราะ ลูกหลานผมมีก็ไม่ยิง ผมยิงแต่งงานเสร็จก็ต้องไปใช้นามสกุลสามีเพื่อน คุณพ่อผมกับคุณแม่ผมเพิ่งมาแต่งงานกันที่เชียงรายนะครับ เพิ่นเนี่ยทางขึ้นไปทางแม่จันไปทางเนี้ยขึ้นไปทางเนี้ยครับ แม่ผมเนี่ยตอนก่อนตอนสาวๆไปเป็นหื่นหอบ พื้นเป็นอยู่ที่ลำพูนมาได้เพิ่นขอมาอยู่กับน้าที่นี่ แม่ผมเพิ่งไปทำงานที่ห้องบ่มมายาเนาะแล้วไปเจอพ่อผมหนีทหารอันหนีญี่ปุ่นมาเพิ่งมาแต่งงานกันอยู่เชียงรายนี่ครับ เพราะฉะนั้นความรักแม่ผมเริ่มที่เชียงรายนะแล้วเพิ่นกับพอสงครามสงบแล้วพ่อผมปิดรับราชการ แล้วก็มีผมทีละคนสองคนสองคนออกมา วันนี้ฟัง ลูกครึ่งลาวกับลาวกับไทยเนาะไม่ใช่อเมริกันไทยเนาะ <laughs> เอาเพลงสากลหนึ่งสักเพลงเนาะวันนี้เป็นจะประกวดฮ้องเพลงกันตอนกี่โมงครับวันนี้ครับ อันคุณกรรมการวันนี้เปิ้ลประกวดฮ้องเพลงกันวันค่ำนี้วัน สักคำเดียวเนาะ เสร็จจากนี้เอาผมเสร็จสักกี่โมงดี อ่านสามเพลงเนาะ <laughs> โอเก่งใจไหนยกมือรอใครเพิ่นเข้าประกวดฮ้องเพลงหน่อยแค่เห็นมัน คนเพิ่นมาประกวดฮ้องเพลงเพิ่นเก่งนะ <laughs> อ่ะเอาสักเพลงเอาไปเพลงนี้เลือกเพลงของเซวันอาร์ตกาฟเก้าครับ เอาเพลงสากลแบบฮิตๆสักหน่อยเนาะเวลาหลายคนไปได้ฟังกันเลือกเพลงนี้ครับ It's amazing You can speak right to my heart.
คิดยังไงหนูก็ไม่เคยได้ยิน
When I say with a word, loud, try it someday, I can never explain what I hear when you don't say a thing. Smile on your face lets me know that you need me. It's true in your eyes, saying you never leave me. Touch your hand, say you catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you try to cry. Try it someday, I can never define what's between your heart and mine. Smile on your face lets me know that you need me. It's true in your eyes, saying you never leave me. Touch your hand, say you catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. Smile on your face lets me know that you need me. It's true in your eyes, saying you never leave me. Touch your hand, say you catch me whenever I fall. You say it best when you say Anything at all.
ขอบคุณเจ้านะครับเป็นสิ่งนั้นแต่กันเราครับ ในที่อันสาววัยรุ่น
Is it you?